แล้วเราจะตั้งตรงไหนเบล
อืม
ตรงนู้น ตรงนี้ เราจะตั้งกันอยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าเราจะตั้งออกมาในรูปแบบแบบไหนนะ พร้อมป่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแน่นะแล้วถ้าไปจริงต้องไปได้นะ วันนี้ทดสอบดูก่อนว่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> สามัคคีกันจริงๆ อยากไปมากว่างั้น บรรยากาศก็จะวิวประมาณนี้นะ เพราะว่ามันเป็นข้างวัด <laughs> เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยกางเต็นท์เรา ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ก่อไฟตรง
โอ้มันนอนเต็มเต็นท์เลยอะดูดิ แล้วพวกเราจะนอนกันตรงไหนเนี่ยฮะ
ใช่ มีแค่นี้ ใช่ มีแค่นี้
วาตานาเบะตุเยเอโก ได้รับกาแฟ ตอนแรกนึกว่าโอ้น้ำพุ่งกระฉูดเลยครับทุกคน
นี่ บาร์บีคิวครับวันนี้มีบาร์บีคิวไก่กับอะไรนะ กับหมู
ใช่
วันนี้มีบาร์บีคิวไก่กับหมู
วันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ผมจะทำบาร์บีคิวใช่ไหมทุกคนดูสิครับ หมูมันตก ผมจะกินไม่ได้กินอ่ะทุกคนทำไงดีน่ะมันไปนอนตายข้อรออยู่ตรงนั้นน่ะทุกคน
หูไม่ด้วยนั่นน่ะ
มันไหม้ปีปีเลยทุกคนทุกคนทุกคน
ดูครูเนาะ
<laughs>
อยากกินอ่ะ
อย่าไม่ยอมกินพริกหยวก
<laughs>
<laughs>
Familiar. You're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. You're familiar.
สวัสดีครับ วันนี้ ไม่ได้ไปไหนก็เลยหาอะไรทำกัน วันนี้เราจะทำอะไรกัน
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์อะไร แคมป์อยู่ที่บ้าน หลานบอกว่าอยากไปเที่ยวกับอา อยากไปตั้งแคมป์อยู่ป่าว่างั้น ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวมาลองดูก่อนว่าเราตั้งแคมป์อยู่ที่บ้านจะเป็นยังไง จะผ่านหรือเปล่า จะอยู่ได้หรือเปล่า ถ้าไปป่าจริงๆจะทำได้ไหมนะ แล้วเราจะตั้งตรงไหนเบล
อืม
ตรงนู้น ตรงนี้ เราจะตั้งกันอยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าเราจะตั้งออกมาในรูปแบบแบบไหนนะ เนาะ พร้อมป่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแน่นะแล้วถ้าไปจริงต้องไปได้นะ วันนี้ทดสอบดูก่อนว่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป ตั้งแคมป์กันดีกว่า ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวมันเย็น เดี๋ยวมันจะมืดก่อนเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเรามาดูนะอุปกรณ์มีอะไรบ้างวันนี้ที่เราจะมาตั้งแคมป์ นะพร้อมเปล่าทุกคนพร้อมมาที่จะเข้าแคมป์เปล่า
พร้อม
โอ้โห ถ้าไปจริงจะทำได้ไหมเนี่ยถ้าไปจริงๆ
ได้
<laughs> อ่ะโอเคเริ่มจากดูที่มีอุปกรณ์อะไรบ้างอะ ที่จะเข้าแคมป์อ่ะเปิด มีอะไรอันนั้นมีอะไร
อันนี้มีเต็นท์
เอาอันนี้เต็นท์ชุดเต็นท์
อันนี้เครื่องครัว
อ๋ออันนี้เครื่องครัวเอาเปิดเลย
แล้วก็มะพร้าว
เอามีมะพร้าวโอเค
เราจะเผามะพร้าวกัน
นี่ชุดเครื่องครัว ก็วันนี้เราจะทำกินตรงนี้แหละหลังบ้านในซ้อมไว้ก่อนใช่ไหม
ใช
แล้วก็ถึงวันจริงเราต้องเอาจริงๆนะไม่ใช่ร้องไห้กลับมานะ
่
โอเค
กูไม่ร้องหรอก
อ่ะ เอาอันนั้นมาก่อนเอาเต็นท์มาก่อนเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ก่อน
ปาล์ม
มีอะไรบ้างมั่ง
ปู
เอาผ้าปู
นี่อันนี้คืออันนี้
มีไหม โอเคอันนี้เต็นท์เอาเต็นท์ออกมาก่อนเชือกเตรียมไว้เบลแบม
ก็ นี่ ที่ปู
โอเคมี ผ้าปูเอาดึงออกมาเลย โอเคโอ้โห พื้นที่ใช้สอยเราเยอะแยะวันนี้เราจะกางตรงนี้นะครับ
ประมาณตรงนี้
นี่เลยเราจะกางตรงนี้เอากางออกเลยครับ บุ๊กไม่ไปช่วยพี่เขาล่ะ
อ้าว
ไปช่วยพี่เขาไป โอ้ สามัคคีกันจริงๆอยากไปมากว่างั้น อยากไป เข้าแคมป์กับอาว่างั้นก็เลยให้ทดสอบดูก่อนว่าอยู่หลังบ้านจะทำได้ไหม โอเคนี่แหละเราจะกางตรงนี้นะนี่แหละเราจะกางตรงนี้แล้วก็จะเป็นแบบเป็นผ้า
แล้วก็จะเอาเต็นท์มาวาง
บรรยากาศก็จะวิวประมาณนี้นะเพราะว่ามันเป็นข้างวัด <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปก็ช่วยกันกาง เสร็จแล้วครับเรียบร้อยกางเต็นท์เรา นี่ไง <laughs> พอใช้ได้ปะ พอใช้ได้ไหมเต็นท์เรา
ถ้ามีพัดลมติดนี่อร่อยเลย
โอ้
อร่อย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อร่อยตรงไหนล่ะ ก่อไฟตรง
ก็ประมาณนี้แหละ โอเคต่อไปก็ ทำอะไรต่อก่อไฟ
ก่อไฟ
นอน
ก่อไฟ
โอเคไปเตรียมฟืนเตรียมฟืนไปหาฟืนกันมาเร็ว
บาย
โอ๊ยเกือบตก
โอ้โหแค่อ้วนคนเดียวก็จะเต็มที่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องนอนบุญนอนเอง
เหรอโอ้มันนอนเต็มเต็นท์เลยอ่ะดูดิแล้วพวกเราจะนอนกันตรงไหนเนี่ยฮะ
มันตีนไง
ตรงแบบไอ้ตรงที่หมานอนนะผมเลี้ยง
เนี่ย ที่
<laughs> มีแค่นี้เหรอฟืน
ใช่ มีแค่นี้ มีแค่นี้ โอ้ย
สวัสดีครับไป
นี่ครับพ่อครัวประจำแคมป์เรานะครับ
ไม่ใช่
ใครเคยดูมั่งครับคลิปที่แล้วนี่แหละครับ <laughs> กับข้าวกลางป่าแล้วก็สมาชิกอีกหนึ่งคนครับนี่ วันนี้นอนนี่ป่ะ วันนี้นอนนี่ป่ะ
นอนดินอนดิ
แล้วที่บ้านว่าไงอะ
ก็เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> ขออนุญาตยัง
ยัง
โอ้
ไปกันไม่รู้
ไอพ่อครัววันนี้จะทำอะไรให้กินเนี่ยวันนี้
มีอะไรให้ทำกินอ่ะ
มะพร้าวเผาไหม
ทำให้อร่อยอร่อยเด้อของบูลูกนึง
กินอะไร
หมู
หมู
กระเพาะน่ะอยู่ในแกะ
ฮะ
ออสเตรเลีย
สะโพกแกะออสเตรเลีย
<laughs>
ต่อไปก็เผามะพร้าวกินกันดีกว่า <coughs> มะพร้าวพอดีว่ามีญาติมาหาก็เลยเอามาให้ พอดีเลย แคมปิ้งเราพอดีเลย มะพร้าวเผาวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเตรียมก่อน ตอนนี้ไฟก็ ติดแล้ว ก็เหลือทำมะพร้าว โอเคไป ตอนนี้เราเผามะพร้าวแบบไม่รู้เลยนะว่าเขาเผาแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย แล้วมันจะเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่รู้
เผาแบบเนี้ยฮะ
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ เขาเผาแบบนี้ไหม
น่าจะใช่
น่าจะใช่เนาะเผา <laughs> ฮะ
มะพร้าวมันจะสุกนานไหม
น่าจะพรุ่งนี้แหละน่าจะได้กินอ่ะ
วันนี้ไม่ต้องแดกมันหรอก กินตอนนี้เลยได้ไหม
อะไรนะ
กินตอนนี้เลยได้ไหม
เอากินเลย <laughs> รอก่อนใจเย็น มะพร้าวเผาเราก็ ไม่รู้จะได้กินตอนไหนไม่รู้
มันเจียมแล้ว
ยัง จะกินตาม
ได้แล้วครับ เผาเสร็จแล้ว
อ๋อ
ดำปึ๊ด
ดำนอนตกดงเอาไปนอนไม่ได้เลยใช่ไหม ใช่ไหม
ก็ หอมยังหอมยังลองดมดิเบลลองดมดิ
หอม
ดมดิดมใกล้ๆ
ไม่
หอมหอมหอม
หอมปะ
หอม
ก็มะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำหอมไง
หอมจริงหอมจริง
เออเห็นไหม
ขนาดมองไกลๆแล้วเนี่ย
ไหน ลีกคนจะมากิน
โอ้ยกินแล้วเต็มเกรียมก็กินไป
ไหนมีด
กินเลย
ฮะ
หน้าเต็มกินเลยเนี่ยเนี่ยฮะ
ไหนมีด ไหนมีด
ไปเดี๋ยวเราลองผ่าดูว่ามันจะออกมาเป็นไง
เนี่ย
พาเลยนะอย่ากินนะ
เอียงเลยขนาดนั้น โอ้ยบ้าโบ
ตอนนี้นะครับเราจะมา ฟัน
ไม่รู้จักพิมพ์เล็ก
มะพร้าว มะพร้าวเกียมแล้วกันตั้งชื่อมัน
เป็นตะกินบ่อเป็นตะกินบ่อ
พี่แมวมอง นี่แมว มองไม่ได้
เนื้อดำปีรี่เลย
ตักยัง
ร้อน
มองไม่เห็น
คือตอนนี้มันร้อน
มันร้อนมันร้อน
มาทำอย่างนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้มั้งอะบอย ผ่าปลึดลงไปเลย
ไปเอามีดอันใหม่มาให้หน่อยสิ
มีดอันนี้มันเถื่อเกินมั้ง ตอนนี้เราได้มาเปลี่ยนมีดใหม่นะคะเป็นมีดที่คมกว่าเดิม
ได้
ฟัน มะพร้าวน้ำแตกไหนทุกคน
งั้นที่หมุนอย่าบุกตีแล้ว
ฟันไม่เข้า มะพร้าวเนื้อเหนียวไปไหนเนี่ย ตอนแรกนึกว่าโอ้น้ำพุ่งกระฉูดเลยครับทุกคน โอ้ นี่ทุกคน
หาแก้วมาใส่ไป
เดี๋ยวแก้วมา ตอนนี้ควันพุ่งกระฉูดชูชักเลยนะครับ น่ากินไม่เบานะเนี่ยดู ร้อน เชียวฟรี ร้อนร้อนร้อน ตอนนี้กำลังจะให้ ตาบุกชิมนะครับ ร้อนร้อน
เอาวางไว้
นี่นะครับกระมังเทเลย
น่ากินนะเนี่ย
โอ้
แต่มันมีอะไร
เฮ้ยกินได้เหมือนกันเลย ผ่าลูกที่สอง
จะน่ากินไหมเนาะ เดี๋ยวไปใกล้
ฟันผิดวะ
โอ้
โอ้ my god
อาบู
โอ้กระเด็นใส่หน้าเลย
ลองได้เลย แม่อยากกินอ่ะ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
อยากกิน
นี่ทุกคนน้ำ
โอ้ my god
โอ้ยน่ากินมากเลยทุกคน
ไฟมองไม่
มันไปตรงนี้
ไอ้เบล
เห็นเลย
ตรงนี้
อาโบเขากำลัง
กินกินกิน
รอดูกันอยู่นะ
นี่ทุกคนนี่คนตัดมาฝั่งนี้
อยากกินอ่ะกินเลย
กำลังร้อนเลยระวังฟองนะ
อะไรบ้างหนูทำไม
นี่ทุกคน เชฟ
อยากกินนั่นดี
ไปลองได้ลองได้
มาพี่โบมาถือให้
ลองได้
โอเคตอนนี้เราก็มีผ้าห่มหมอนมุ้งแล้วครับ อันนี้ เราก็จะนอนตรงนี้แหละนะ นอกจากมะพร้าวเผาแล้วยังมี บาร์บีคิวด้วยคืนนี้ เต็นท์นอนของเราวันนี้นะครับ ซ้อมไว้ก่อน ก่อนที่จะออกป่าจริง ภาพมันไม่แจ่มนะเพราะว่ากล้องไม่ค่อยดี <laughs> โอ้มาแล้วครับบาร์บีคิวไก่ น่ากินไหม ก็น่ากินอ่ะ
ไหน บาร์บีคิวไก่เหรอ นี่ใช่ไหม
นี่แหละ
เดี๋ยวจะกินให้ดู
ไก่สดไหม
กินให้ดูนะครับเดี๋ยวกินให้ดู อร่อยแน่
<laughs>
มีซอสเผ็ดเกาหลีด้วย
นี
มีซอส่เผ็ดเกาหลีด้วย
ซอสพริกเกาหลีเป็นไงวะ ฮะ
ไม่รู้
ไหนได้เอาที่ตักฐานมาปะ
นี่
โอเค
มันจะอร่อย
นี่จาน
นี่ บาร์บีคิวครับวันนี้มีบาร์บีคิวไก่กับอะไรนะ กับหมู
ใช
ใช่
่
วันนี้มีบาร์บีคิวไก่กับหมูตอนนี้ได้ไก่มาก่อนหมูกำลังมา มาปิ้งกันเลยดีกว่าหิวแล้ว <laughs> ได้ซอ
ปิ้งให้หมูด้วยเด้อเยอะๆเลย
สพิเศษ ซอสอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอิ่มปิดด้วยปิดด้วยโฆษีณาโฆษณา
ซอสเกาหล
ไม่มีสปอนเซอร์ปิดไว้
นี่นะ น่าอร่อย
น้ำลายไหลอ่ะ
น่ากินน่ากิน โอ้โห
เต็มเลยเต็มเลย
ไหน ที่เขาว่าน่ากินกัน
นี่ บาร์บีคิวนี่คนทำ
ซื้อมั้ง
ทำจะจับแขน น่าอร่อยน่าอร่อย
รสชาติ
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆ
รอกินได้เลย กลืนน้ำลายแล้ว
หน้าเขาเริ่มสวยแล้ว
หิวไหม
เนี่ย
มันแรงจัดว่ะ
น่าอร่อย
เอาพี่เช่ามาใส่ไป
หาที่เข้า
เช่ามาใส่เร็วหมูเอาพี่เช่ามาเจ้าอยู่ตรงนู้น
น้ำลายไหลด้วย ยุงก็กัด
ไกลไฟด้วยร้อนด้วย
บันทึก กดบันทึก
ทุกคนวันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ผมจะทำบาร์บีคิวใช่ไหมทุกคนดูสิครับ หมูมันตก ผมจะกินไม่ได้กินอ่ะทุกคนทำไงดีน่ะมันไปนอนตายข้อรออยู่ตรงนั้นน่ะทุกคน
โอ้ไม่ด้วยนั่นแหละ
มันไหม้ปีเลยทุกคนทุกคนทุกคน
ดูครูเนาะ
ดูกู
ดูครู
ร้อนแล้ว
เฮ้ยทุกครู
มันร้อนอ่ะ
<laughs> มันร้อน
มันร้อน
ซัดซัดซัด
ซอสล่ะซอสอ่ะ
เอาซอสเหรอ
มา นี่เกาหลีเกาหลีอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ อันเดียวกันเอา
เอาแต้มแต้มอ้าวอ้าว ร้อนตีน
มากินดู เผ็ดเด้อ
ร้อนไหมร้อน
เป็นไง
ยังไง
ร้อน
ร้อน
ไหนเรากินอีกดิ
แซ่บไหม
อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่
น้ำตาไหลอร่อยด้วยน้ำตาไหล
กินพริกเข้าไปแล้วนะครับ
อยากกินอ่ะ
อย่าไม่ยอมกินพริกหยวก
เฮ้ย เผ็ดเหรอ
ไม่ได้เผ็ดนะไม่ชอบไปกินพริกหยวก
น่าอร่อย
ทำแบบหน้าแบบอร่อยเลยดิอร่อยแบบอร่อยมากอ่ะ
น่าฟินน่าฟินน่าฟิน
เออฟินฟินหน่อย
เออร้อน
มันไม่มีว่าดีเลยนะ
อร่อยมาก
โหฟินสุดๆอยากกินไหม
อยากกินเลย อยาก
อยาก
น้ำพริกเกาเผ็ดน้ำพริกเผ็ดเกาหลีเผ็ดไหมอ่ะ
ถ่ายบุ๊กบ้าง ถ่ายบุ๊กบ้าง
<laughs>
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดแต่แสบปาก สุกยัง
สุกแล้วมั้ง
ขอกิน
ไม่เอา
ร้อนด้วยร้อนด้วยร้อนด้วย
เอาพริกหยวกถอนทิ้งก่อน
ให้ร้อนจริง ไม่จะกินเลยทำอะไร
กินเผ็ดไม่ได้คนนี้
เออใช่กินเผ็ดไม่ได้
กินแต่ของอร่อยได้
เราปากว่าปากเราปาก
ห้ามใคร เปรี้ยว
สุกป่าวะ
นั่งยองกิน
บรรยายความรู้สึกตอนกินหน่อยครับ
อ่ะ
อร่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากกว่านี้ไหม อร่อยกว่า
อร่อยอร่อยมากกว่านี้ได้ไง
มันก็แค่อร่อยอ่ะ
อร่อยหลายๆแซ่บแซ่บแซ่บ
ฮะ บรรยายหน่อยบรรยาย
เอาสิ
เอาดิ
มัน มัน
ยังไม่โดนน้ำลายแม่เลยนิดเดียว
นิดเดียว
อร่อยไหมอร่อยไหม
น่ากินกระแถมากเลยนะครับทุกคน
อร่อยไหม เอายกโปยกโปยกโป
ยกโป้ยกโป้เออยกโป้จบเออจบ
คลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ดึกแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะนอนตรงนี้แหละ ซ้อมไว้ก่อน เดี๋ยวถึงวันจริงอาจจะไปจริงๆ หลานอยากไปด้วยก็เลย มาขอนอนด้วยไปดูหน่อยนึงไปดูหน่อย หลับกันเงียบกึ๊บเลย ให้ทดสอบก่อน <laughs> เผื่อไปจริงๆเดี๋ยวอยู่ไม่ได้ลองดูก่อน เอาใกล้ๆบ้านนี่แหละ เอาหลังบ้านนี่แหละ <laughs> โอเค ถ้างั้นก็คลิปนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนละกัน เพราะไม่ไหวละดึก ตอนนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ โอเค บ๊ายบาย